ฟุตบอลเป็นกีฬาที่จริงจังมากเลยนะ แล้วคุณจะได้เห็นว่าสาวสวยบนส้นสูงก็สามารถทำประตูได้เหมือนกับผู้ชายทุกคนนั่นแหละ โอเคทุกคน เรามาเริ่มการฝึกกันเลยนะ เร็วเข้าหนุ่มๆ ไปกันเลย เกมหน้าพวกเราต้องชนะกันนะ แต่ดูเหมือนว่าผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ คุณเอมิเลียเธอก็เข้ามาแบบผิดที่ผิดเวลาแบบนี้เสมอ พวกเรากำลังจะมีผู้เล่นคนใหม่กัน นี่คือแครี่ เธอเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์มากเลยนะ ทุกคนช่วยต้อนรับเธอกันด้วยนะ อะไรเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงเหรอ เธอน่าจะไปเดินบนส้นสูงนะ ไม่ใช่มาเตะบอลแบบเนี้ย คุณเอมิเลียครับ ผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมครับ ดูเหมือนว่าพวกหนุ่มๆจะไม่ได้ขัดข้องอะไรกับผู้เล่นคนใหม่นะ ใช่ แครี่เธอสวยมากเลยล่ะ ตอนนี้พวกเขาพยายามแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำได้ให้เธอดู แหม ถ้าผู้อำนวยการต้องการแบบนี้ยังไงก็ต้องทำแหละเนาะ คำพูดของเธอก็เหมือนกับกฎหมายนั่นแหละ ทุกคนหยุดเต้นกันได้แล้ว ไปฝึกกันได้แล้วนะ เธอก็เหมือนกัน ในวิทยาลัยแห่งนี้มันไม่มีห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงหรอกนะ แต่แครี่ก็ไม่ได้อายอะไรพวกเขาหรอก นี่หนุ่มๆ เป็นไงกันบ้างจ๊ะ ว้าว นี่พวกเขาจะได้เห็นแครี่ถอดเสื้อจริงๆเหรอเนี่ย น่าขนลุกชะมัดเลย อะไรนะ ทุกคนอยากจะดูฉันเปลี่ยนชุดจริงๆหรอ ได้ งั้นก็ดูไปเลยนะ อุ๊ปส์ นี่ไม่ได้เป็นอย่างที่หนุ่มๆต้องการหรอกนะ ไม่ใช่เลยล่ะ ตั้งใจกันหน่อยสิ เกมใหญ่ของพวกเรากำลังจะมาถึงนะ ทุกคนก็ต้องเคารพสิทธิ์ของแครี่กันหน่อยนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องพยายามกันอย่างหนักเพื่อให้เธอสนใจแล้วล่ะ เย้ วันนี้วันศุกร์แล้วนี่นา นี่แหละคือวันของหนุ่มๆ มีฟุตบอลแล้วก็ขนมเยอะแยะไปหมด นี่แหละคือทุกอย่างที่พวกเราต้องการ ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว เกมจะเริ่มแล้วนะเนี่ย พวกหนุ่มๆน่าจะมากันแล้วนะ ว่าแต่พวกเขาจะไปไหนกันน่ะ บางทีพวกเขาอาจจะมาสายนิดหน่อย แต่ฉันว่าพวกเขาต้องลืมวันศุกร์ของพวกเราไปแน่เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้พวกนั้นแล้วนะ แล้วดูสิ่งที่เขาได้กลับมาสิ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแล้วอะพวกหนุ่มๆลืมโค้ชสุดที่รักของพวกเขาไปแล้วหรือไง ดูเหมือนว่าวันนี้หนุ่มๆจะเลือกแครี่กันนะ สงสัยเธอน่าจะสนใจมากกว่าฟุตบอลละมั้ง นี่มันหักหลังกันนี่นา ฝากไว้ก่อนเถอะ คืนนี้พวกหนุ่มๆเขาหลอกกันมากเลยนะ ใช่แล้วพวกเขามีเดทกับแครี่ไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม ยังไงพวกเราก็ต้องจีบเธออยู่แล้วล่ะ และนี่ไงราชินีของพวกหนุ่มๆมาแล้ว นี่ทุกคนทำอะไรกันน่ะ ดูเหมือนว่าแครี่จะไม่ค่อยพร้อมสำหรับการมาเดทพร้อมกันสามคนแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่มันสายไปแล้วล่ะ ไทเลอร์เขาอยากจะซื้อค็อกเทลให้เธอสักหน่อยอะ และเล่าให้เธอฟังตอนที่เขาทำประตูสิบประตูในเกมเดียวเลย กินผลไม้หน่อยไหมครับที่รัก โอเค พอได้แล้วล่ะครับ ตอนนี้แบรนดอนเขาก็อยากที่จะอยู่กับแครี่เหมือนกัน คุณเคยมีปาร์ตี้ชายทะเลที่บ้านไหมครับ แน่นอนว่าแบรนดอนเขาเก่งเรื่องแบบนี้มากเลย แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเขาเลย อดัมเขาก็อยากที่จะชวนแครี่ไปเต้นแทงโก้กับเขาเหมือนกัน ทุกอย่างเพื่อคุณเลยครับเจ้าหญิงของผม อดัมเขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลนะ เขายังไปเรียนเต้นมาด้วย เขาเก่งมากเลยนะเนี่ย นี่เป็นเดทที่แปลกที่สุดที่แครี่เคยมีมาเลยล่ะ พวกหนุ่มๆเขาพยายามกันอย่างหนักเลย แต่หัวใจของโค้ชเขาสลายหมดแล้ว ว่าแต่เขามาทำอะไรที่นี่นะ ทำไมพวกหนุ่มๆเอาเขาไปแลกกับผู้หญิงแบบนั้นล่ะ อบอุ่นร่างกายกันพอแล้วล่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย ทุกคนมารับบอลไปเลย หนุ่มๆทำให้เต็มที่ไปเลยนะ อุ๊ปส์นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีบอลแล้วล่ะ งั้นเธอเอาแตงโมไปก็แล้วกัน ลองเล่นแบบนี้หน่อยเป็นไงจ๊ะที่รัก ห้ามมาเถียงโค้ชเลยนะ ตอนนี้มาดูกันหน่อยสิว่าพวกเราแข็งแรงกันมากแค่ไหน นี่มันอะไรกันเนี่ย แครี่กับแตงโมของเธอก็ยังได้รับความสนใจจากทุกคนอยู่ดี กินให้อร่อยนะจ๊ะหนุ่มๆ นี่พวกนายจะกินกันทำไมเนี่ย ทุกคนลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไปเดทสามคนกันอีกแล้ว ตอนนี้ไปเดททีละคนก็พอแล้วล่ะ นี่ของคุณครับ เราไปกันเลยนะ วันนี้อดัมเขาหากิจกรรมสนุกๆมาให้เธอทำเยอะเลยล่ะ งั้นมาเริ่มกันด้วยชิงช้าสวรรค์ก่อนก็แล้วกัน โรแมนติกมากเลยเนาะ นี่มันบังเอิญจังเลย โค้ชเขามาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย เขาก็ชอบที่นี่เหมือนกัน เขามาที่นี่ทุกวันอาทิตย์เลยล่ะ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะเจอใครก็ไม่รู้น่าคุ้นๆนะ ใช่แล้วนั่นมันอดัมนี่นา ว้าว เขามากับแครี่ด้วยล่ะ โอ๊ยตายแล้วนี่มันสูงมากเลยอะ ไม่ต้องกลัวนะครับที่รัก ผมอยู่นี่แล้ว ทำไมเขาไม่เคยชวนโค้ชมาด้วยเลยนะ เขาร้องไห้แล้วเนี่ย ทั้งสองคนนี้ไม่รู้เลยว่า โค้ชเขาร้องไห้อยู่คนเดียวข้างล่างนี้ แครี่ ตามผมมาเร็ว ผมอยากจะพาคุณไปทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยครับ นี่มันจริงหรือเปล่าเนี่ย พวกเขามาหาผมจริงๆเหรอ ไม่ พวกเขาไม่ต้องการก้างขวางคอหรอก อย่าปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวนะ ได้โปรด การฝึกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาที่จะมาดูกันแล้วว่าทุกคนในทีมพร้อมกับเกมต่อไปกันหรือยัง ไทเลอร์ นายทำได้ดีมากเลย คนต่อไป แบรนดอนเขาพร้อมแล้วล่ะ แล้วเขาก็ทำได้ดีเหมือนกัน อดัม ไหนมีอะไรมาโชว์ให้พวกเราดูบ้าง เยี่ยมเลย สู้ต่อไปนะ และนี่คือดาวดวงใหม่ในทีมของเรา รอแป๊บหนึ่งนะแครี่ ฉันพร้อมแล้วค่ะโค้ช โยนมันมาเลยค่ะ แครี่เธอรับบอลได้ดีมากเลยล่ะ แล้วก็ยิงประตูเข้าไปได้แล้ว เทคนิคเยี่ยมเลย แถมยิงได้ดีมากด้วย ฉันนี่แหละเก่งที่สุดอยู่แล้ว แครี่เธอเป็นไอดอลของหนุ่มๆเลยล่ะ ดูเหมือนว่าแผนของโค้ชจะไม่ได้ผลอีกแล้ว วันนี้แบรนดอนเขาจะมาพิชิตหัวใจของแครี่ ร้านนี้ดูดีมากเลยอะนายเลือกได้ดีมากเลยนะแบรนดอน หืม นายว่าไงนะ แบบนี้เจ๋งไหมล่ะครับ โอ้ไม่นะ ทำไมทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ล่ะ นี่แครี่ คุณจะไปไหนนะครับ แหมดูเหมือนว่าเดทนี้จะสั้นมากเลยล่ะ จริงๆแล้วนายควรจะไปซ้อมนะ ไม่ใช่มาเดทแบบนี้ แม้จะอยู่ข้างในฟิตเนส หนุ่มๆเขายังไม่ปล่อยให้แครี่อยู่คนเดียวเลยล่ะ แบบนี้มันต้องไม่ work แน่นอน ทุกคนแยกกันไปได้แล้ว แครี่ งั้นวันนี้เราจะมาเริ่มฝึกเธอกันก่อนเลยนะ มาดูกันหน่อยซิว่าเธอจะทำแบบนี้ได้ไหม นี่แครี่ เธออยากกินป๊อปคอร์นหน่อยไหมเยี่ยมไปเลยล่ะอดัม โอ๊ยตายแล้ว นี่มันเจ็บนะ แม่สาวคนนั้นทำอะไรเนี่ย ไทเลอร์เขาเป็นคนที่โรแมนติกมากเลยล่ะ เขาเตรียมตัวมาปิกนิกกับแครี่ พระอาทิตย์ตก อากาศบริสุทธิ์ และเรื่องตลกตลก นี่ต้องเป็นเดทที่ perfect มากแน่นอน แครี่เราไปเดินเล่นกันหน่อยไหมครับ ไปสิจ๊ะ โค้ชเขาตามมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไทเลอร์ นี่ทีมนี้เขาจะไม่ซ้อมกันแล้วหรือไง ถึงเวลาที่จะต้องใช้มาตรการเด็ดขาดแล้วล่ะ ถ้ายังมีสาวน้อยคนนี้อยู่ในทีมของเรา พวกเราต้องแพ้แน่นอน ตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากเลยสำหรับการเอาคืน งั้นตอนนี้ก็หลับกันให้สบายนะ พรุ่งนี้เธอไม่ได้อยู่ในทีมของเราแน่ นี่ไงล่ะ โดนแกล้งแบบนี้ไปหน่อยเป็นไง ตอนนี้มันจะได้ผลจริงๆหรอ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องเอาหลักฐานไปไว้ให้ถูกที่ ตอนนี้พวกหนุ่มๆต้องรู้ความจริงแน่นอน ฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ แล้วตอนเช้าเราค่อยมาดูผลลัพธ์ของการแกล้งผู้นี้กัน เช้าแล้วล่ะทุกคน นี่มันยาสีฟันเหรอเนี่ย ใครทำแบบนี้นะ โอ้ไม่นะ รองเท้าสุดโปรดของฉัน โอ้เจ้าตัวร้ายคนนั้นต้องโดนดีแน่นอน ทุกคนมีอะไรกันหรอ อดัม นายไม่ควรจะมาหัวเราะอะไรหรอกนะ ที่หัวของนายก็มีคำว่าขี้แพ้เหมือนกัน พวกเราต้องมาหากันแล้วหรอว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ โค้ชเขาเต็มใจมากเลยที่จะบอกว่าใครเป็นคนแกล้งพวกเขา หลักฐานอยู่ตรงนั้นไง แครี่ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงอะ พวกเราเชื่อใจเธอนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะหนุ่มๆ พวกนายต้องเชื่อฉันนะ คนแบบนี้ออกไปจากทีมของพวกเราเลยนะ ออกไปเลย เธอไม่ได้อยู่ในทีมของพวกเราอีกแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ แล้วผู้เล่นที่ไม่ได้ลงไปเล่นในสนามก็คงจะต้องลองเป็นเชียร์ลีดเดอร์แบบนี้แหละ ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ฉันรอที่จะได้กลับไปลงสนามไม่ไหวแล้วล่ะ ผู้เล่นทุกคนเขาทำให้แฟนๆของพวกเขาผิดหวังไม่ได้เลยนะ พวกเขาต้องร่วมใจกันและทำคะแนนให้ได้ เกมเนี้ยเริ่มแล้วล่ะ พวกเขารู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องทำไง ส่งบอลไปแล้วก็ส่งบอลมา เข้าไปแล้วล่ะ พวกเขาเริ่มได้ดีเลย สู้ต่อไปนะ แต่อีกทีมหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะสู้อยู่แล้วล่ะ พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน เขี่ยบอลไปแล้ว แล้วก็เตะเข้าประตูไปแล้วเลยครับ อย่านะ โอ้ไม่นะ หนึ่งเท่าแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราต้องเอาคืนได้แน่ นี่มันอะไรกันเนี่ย โค้ชใจเย็นๆก่อนนะ แต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างพวกเขาแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ เข้าอีกแล้วเหรอเนี่ย สองหนึ่งแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ สู้ๆกันหน่อยสิ เข้าอีกแล้วเหรอ สามหนึ่งแล้วนะเนี่ย อืม แบบนี้ต้องเป็นหายนะแน่นอน สงสัยแบบนี้พวกเขาต้องแพ้แน่เลย อะไรเนี่ย ประตูที่สี่แล้วเหรอน่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ อะไรนะ สี่หนึ่งแล้วเหรอ ฉันมัวทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคสาวๆ เธอเต้นกันไปก่อนเลยนะ พวกเธอเต้นกันเก่งมากเลยล่ะ คู่ต่อสู้เขาฉลองกันใหญ่เลย ว่าไงพวกขี้แพ้ โอเค เลิกวางมวยกันในสนามได้แล้ว พวกเราต้องร่วมใจกัน แล้วมาต่อสู้พวกเขาอีกรอบนึงนะ พวกเราจะทำยังไงกันดีอะเนี่ย แครี่เธอมีแผนแล้วล่ะ ทุกคน เดี๋ยวฉันช่วยเอง แค่ให้ฉันร่วมทีมกับพวกนายก็พอ เธอเก่งเรื่องการเล่นบอลมากเลยนะ ก็ได้ เธอลงไปเล่นเลย ใช่ แครี่เธอกลับเข้ามาร่วมทีมแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเขาต้องชนะแน่นอน ส่งบอลไป แล้วก็ส่งบอลมา แล้วก็เข้าไปแล้วล่ะ เป็นการเริ่มได้ดีเลย ไปบดขยี้คู่ต่อสู้กันเลย ลืมเรื่องที่จะชนะฉันไปได้เลย สาวคนนี้ไปเรียนฟุตบอลมาจากไหนกันนะ ทีมของพวกเราสมควรที่จะชนะแล้วล่ะ ขนาดโค้ชเขายังภูมิใจมากเลย สาวๆเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับผู้ชายแล้วเนาะ คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับกีฬาของพวกเราไหม คุณเล่นกีฬาประเภทไหนบ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow